สวัสดีครับ
โอ้มาดีครับมาดีครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่กับเจมส์เผลอวอล์กนะครับ
อันนี้คือกีฬาสี PEACH YOU ก็เพิ่งเดินพาเลทเสร็จ อันนี้เราก็แต่งองค์ทรงเครื่องกัน
ครั้งที่เท่าไหร่อ่ะ
ครั้งที่สองฮะกีฬาสีครั้งที่สอง
ผมมาเป็นครั้งแรก
ใช่พวกเรามาครั้งแรกกัน
ใช่พวกเรามาครั้งแรก
เออมาครั้งแรกกันหมด
ร้อน
ไม่นึกว่าจะขนาดนี้
แต่สนุกสนุกมันเหมือนได้ปล่อยของแต่ละสีมีมีอะไรแบบปล่อยกันใครปล่อย
ใคร
ไม่รู้
ทุกคนดูมีแบบให้ความร่วมมือกันหมด
อ่า
เออรู้สึกว่ามันพอมันทุกคนให้ความร่วมมือมันแล้วมันสนุกอ่ะเออ
เราสนุก คิดว่าจริงๆสีผมอะประมาณนึงแล้วนะแต่คนของคนอื่นอะขนาดนี้เลยเหรอเออประมาณนี้
คือ
คือคือเขาบอกว่าทุกคนต่างคนต่างประชุมสีกันนะแล้วก็เก็บความลับกันหมด
ใช่
ว่าแต่ละสีจะเดินอะไรยังไง
ประมาณสองสัปดาห์
สองสัปดาห์เอออ่ะถ้ามี
ใช่
insert ฝากคนตัดต่อ insert หน่อย
คือผมผมไม่อยากจะแฉนะ ว่าผมมืดตึบเลย
เอามาเอาไม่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 อ่า
ได้บ้าง มืดอยู่ดี
มืดอยู่
ผมไม่อยากแฉนะว่าสีผมเนี่ยตอนแรกตกลงกันว่าจะมีโชว์บางอย่าง
อืม
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ไหนนะ
พบกับช่องสีม่วงพาเพลิน
ใช่เหรอ
อันนี้รายการนี้มันเนี่ยที่แบบว่าใช
เอ้ยเฮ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 ้ย
่เคยดูเคยดูเคยดูเหมือนกันชื่อช่อง Off Bank Off ไหม
ครับ ขับอะไรครับ
ไม่ใช่
โอ๊ตแบงค์ออฟ อย่าลืมเชียร์สีม่วงนะคะ
อ่ายกป้าย อ่า
มาติดตามช่องโอ๊ตออฟแบงค์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบดูมากเลยค่ะ เป็นแฟนคลับค่ะช่องโอออฟแบงค์
อุ้ยขอบคุณมากครับ
อ่า
ที่แบบว่าเออรีวิวพีชผักที่เพชรการใช่ไหมคะ
โอ้ใช
โอ้
่
คอนเทนต์ถูกแต่ชื่อช่องแปลกๆคอนเทนต์ถูกแล้วแต่ชื่อช่องแปลกๆ
ไปเปลี่ยนชื่อสิมันจะได้เหมือนจะได้พูดถูก
เออ เออพูดถูกเอ้ยเปลี่ยนช่องให้ด้วย
อ่า
เปลี่ยนช่องอ่ะ insert เปลี่ยนช่อง
โอ๊บเอาแบงค์ไอ
มอบภาระให้คน
เมื่อกี้แม่สี่มาผมจะแฉ คืองี้ไหมทุกคนตอนคุยกันมันตกลงว่าจะโชว์บางสิ่งบางอย่างแล้วตกลงกันเรียบร้อยปุ๊บปุ๊บปุ๊บสรุปเดินแล้วเสร็จปุ๊บเดินอยู่สั่งยกเลิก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 ฮะ
อ่ะทำไมยกเลิก
โคตรมั่วส่งเลย ก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเละขนาดไหน
ต้อง transition แบบปิดปะ ปิดแบบ
เป็นแบบโปรอ่ะ
อ่ะ
ผ่านแล้วแหละอันเนี้ย
ได้แล้วไงและนี่คือนะฮะเรียกว่าเป็นสินค้าสมน้ำหน้าคุณไอ้สมนาคุณนะแพ็กเกจนะเพจนี่เราก็มีมามางานไม่อดไม่อดตาย ฝากรายการโอ๊ตออฟแบ็กอะไรวะนะ ตามนั้นนะฮะก็โซโล่เลย
ควักยาหมองออกมาดมตัวและมันเป็นลมพอทุเรียนออกเป็นอเมเปเป็นอเมอเม แนวเรือไปซื้อผักกาด ไปซื้อผักกาดขอจอนสีแดงลุกขึ้นมา
ดาวิดนานะ
ที่พี่พูดมาผมไม่รู้จัก <laughs> สักคน
เจอกับดาวินนูเซฟนี่
นี่
เดินกล่องจุ่ม
คนนี้
เป็นไงน้อง
ออกมาบอกเลยว่าเหนื่อย
เห็นเห็นเห็นลงไปเป็นอะไรเป็นกองหลังอะกองหลัง
ฮะ ใช่ใช่กล้องหลัง
ส่วนผม ลงไปเป็นโกโดนไปสองลูก โดนสีฟ้าแพ้สองหนึ่ง
เน้นเขาร่วมเน้นเขาร่วมอ่ะแต่ไม่เน้นชนะ
อ่านี่ดีกว่าบูโน่บูโน่บูโน่เดอะแบงค์
ลงลงไปครึ่งหลังคู่สุดท้ายเหมือนวิ่งสิบโลเลยลงไปสามนาทีอะ
สนุกดีสนุก
เหนื่อย
เหนื่อยด้วย
เหนื่อยแต่สนุก
เดี๋ยวไปชุกช็อตก่อน
ใช่นี่ตอนนี้ตอนที่ชก
นะ
group shot อ่า ทุกคนที่มาได้ group shot หมด
ไปต่อคิวดีกว่า
ไปไป ไปไปต่อ
โอ้ไม่ไหวแล้ว
สามทุ่มสิบสอง
ตบมือครับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เอาเราเรานึกว่าตบมือให้ตัวเองอะไรอย่างงี้โอเค
ทีเดียวทีเดียว จบแล้วตอนนี้สามทุ่มสิบสองนะครับ กับ Peach Club
ผิดครับ
พีค Club Sport Day
อ่า ตอน Sport Day
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สองละ
อ่า
นะฮะ
แต่สำหรับของเราคือครั้งแรก
นะใช่ใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
ผลประกอบการเป็นไงบ้างทุกคน
นี่ครับของผมได้ที่สอง อืม
ผมได้ที่สาม
แล้วผม เราแข่งขันกีฬาเราต้องรู้จักคำแพ้รู้ชนะรู้อภัย ซึ่ง
อ่า
ทุกคนจะชนะหมดมันไม่ได้ไง เราก็เลยแบบเสียสละ
อ่า
อ่าสีม่วงก็คือพยายามแบบเป็นเป็นสีที่เสียสละ
เออ
จริงๆเราคะแนนเราเยอะนะ แต่ว่าเอาแค่นี้พอละ
อ่า
เออบอกขออยู่ที่สี่พอเพราะว่าเดี๋ยวหนาว
<coughs>
อ่าไม่อยากขึ้นเยอะเดี๋ยวหนาว ก็ยินดีกับสีแดงด้วยอ่าสีแดงได้ที่หนึ่ง
เขา เออสีแดงสีแดง ซึ่งซึ่งไม่มีใครในนี้สีแดง
ไม่ไม่มีไม่มี
รู้สึกยังไงกันบ้าง
เอาจริงๆอ่ะเป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่ามันเหมือนกิจกรรมในสมัยวัยเรียนอะไรเงี้ยแล้วเราเราไม่มีโอกาสได้ทำในช่วงวัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วได้กลับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ดี
เราสามคนอะเราอยู่กันสามสีเลย
ใช่
เออ แต่ว่าเราก็แบบได้เจอกับคนคนใหม่ ๆ ที่แบบว่าตาม member คนเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าอาจจะเป็นคู่สีของเราอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งมิตรภาพที่ได้เนี่ย อันเนี้ยได้เห็นชัดเจนมากทั้งกับเรากับ member เอง หรือว่าเรากับเพื่อนๆแฟนคลับเนี่ย
อืม ใช่แฟนคลับน่ารักมากมีงานอะไรก็แบบว่าเออจ่ายงานก็ <laughs>
สวัสดี
กินแล้วกินแล้ว
สวัสดีครับ
เขาได้เขาได้
อ่าโอเคพอได้เออ
อ่าเขาได้เออ
เออ
ปรบมือให้กล้อง
ขอบคุณที่ที่สองที่เอ้ยที่อะไรวะที่สามที่ให้
ที่มา <laughs>
อ่าขอบคุณครับ
รางวัล
โอ้
เอาเลยเอาไป
เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปก็ถือว่าอ่าแล้วแล้วไปแล้วกันนะ
เออแต่
ก็
ตอนนี้ขนมอร่อย
อ่ะเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าได้ได้เห็นชัดเจนมากคือความเป็นกันเอง
อืม
ระหว่างเรากับน้องๆเนี่ยอย่างที่เห็นกัน
มันก็คือน้องก็มา มามาร่วมกิจกรรมด้วยมาเล่นกีฬาด้วยมาเล่นเกมด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจริงๆคล้ายๆกับโอ๊คแหละเพราะว่าคือด้วยทีมด้วยแต่ละสีอ่ะเขาก็ happy เขา enjoy กับการร่วมสนุกไม่ได้มาเพื่อแบบมาบังคับเพื่อแบบมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อืม ตั้งต้นเราอ่ะอาจจะมาเพราะเมมอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่แต่ณปลายทางอ่ะมันได้ประสบการณ์มากกว่าที่เราคิดอ่า
ใช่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  ได้มากกว่า ถูกถูก ผมดีใจนะคืออย่างน้อยผมรู้จักคนเพิ่มอ่ะ
อืม
ผมไม่รู้คือเราเราเคยเห็นหน้าจริงก็พูดกับโอ๊คพูดกับโอ๊คเหมือนกันว่าเราเคยเห็นหน้าคนหลายๆคนนะแต่ตามงานแต่เราไม่เคยคุยความที่แบบเราเห็นหน้ากันแล้วก็ชิ่งแล้วก็หายไปอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
แต่ว่าตอนนี้ก็กลายว่าอ่ะเรารู้จักคนเพิ่มขึ้นบอกว่ารู้จักอย่างน้อยสี่ห้าคนอ่ะอ่ะได้เห็นหน้าค่าตาที่คนคนที่อยู่สีเดียวกันก็ผมว่าโอเคแล้วนะโอเคมากๆแล้ว
สิ่งที่ชอบจากจากตัวกิจกรรมเนี้ยคือ เราได้ลงไปเล่นร่วมกับน้องๆทั้งแบบว่าเป็นกีฬาที่อาจจะจริงจังหน่อยก็คือฟุตบอล
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเราน้องก็ลงไปเล่นด้วย เวลาน้องได้บอลทุกคนเหมือนแบบปล่อย
ไปปล่อย
อ่าปล่อยเลยนะ
เต็มที่เลย
ปล่อยให้เล่นให้เล่น
อ่า อยาก อยากทำอะไรทำเลย <laughs>
เลยทำอะไรทำ ใช่แล้วก็กิจกรรมที่แบบเป็นเป็นกิจกรรมมินิเกมอะไรเงี้ยมีวิ่งโกโกวา มีมัดขา
มัดขาที่
เออ
เดินไปด้วยกันสี่ห้าคนอะ
อยู่ ใช่ๆ
โหนั้นแม่งต้องแบบงานกลุ่มโคตรอันนั้นนะต้องคิดว่าจะทำยังไงให้เดินไปได้พร้อมกันไม่ให้ล้ม
อา
ใช่
มันมีการวางแผนประมาณหนึ่งใช่
ใช่ใช่มันมีเนี่ยสุดท้ายคือมันคือการคุยกันอะ
อา
ใช่แล้วก็ปิดท้ายจริงๆก็คือเหมือนบอลช่องสามเลยคือน้องน้องๆมาเตะเตะฟุตบอลเตะจุดโทษโดยรวมผมว่าด้วยสถานที่ด้วยระยะเวลา หนึ่งวันของวันเสาร์อะไรเงี้ยมันแบบ ค่อนข้างเต็มอิ่มผมอะเฝ้ารอมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วเพราะว่าเราอะเราเพิ่งมาตามได้สักปีกว่าๆอะไรเงี้ยแต่เราอะไม่ทันครั้งแรกแล้วพอเราแบบไปทำการ
อืม อืม ครับ
research ข้อมูลดูว่าเฮ้ยในอดีตมันมีกิจกรรมอะไรที่เขาจัดอะไรเงี้ยพอได้มาร่วมจริงๆในปีเนี้ยก็แบบว่าเออคุ้มค่ากับการรอแล้วก็หวังว่าถ้ามีครั้งต่อไปแล้วไม่มีอะไรผิดพลาดไม่มีแบบติดธุระนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย
อืม
ก็คิดว่าอยากมาอีก
เออผมก็รู้สึกอยากมาอีกนะเอออาจจะไกลไปนิดนึงที่นี่
อืม
<laughs> แค่นั้นเออแต่ว่าแต่ว่าผมว่าสถานที่มันเพราะเพราะว่ามันด้วยความที่มันออกมานอกเมืองประมาณนึงแหละมันก็โปร่งมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแออัดอย่างเงี้ยแล้วก็
<chuckles>
มันมันมันเสาร์วันอาทิตย์แล้วการเดินทางมันก็เวลาไม่ได้ทำร้ายอะไรมากสักเท่าไหร่นะ
ใช่
อืมมันก็เดินทางรวดเร็วอยู่
ใช่เพราะอย่างวันนี้ผมผมขับมาประมาณชั่วโมงนิดๆด้วยความแบบ
อืม
บ้านอยู่ไกล
สีม่วงไปกินพิซซ่ากันด้วย
คนพวกเราท่านประธานนะ
เธออยู่สีชมพูกับเธออยู่สีฟ้า
ขอบคุณประธานนะครับคืออย่างสีผมอะแนนเขาเลี้ยงพิซซ่าใน
อืม
อืม
สีก็เลยแบบมาตามมา <laughs> ก่อนกลับอย่าลืมไปรับประทานด้วย
พิซซ่าด้วย
อ่า
ยิ่งบอกความความความเป็นกันเองของระหว่าง member กับ
แฟนคลับ
แฟนคลับจริงแล้วจริงแล้วจริงอยากส่งเครดิตให้ทีมงานของ
ใช่ใช่
PEACH YOU ด้วยของ Gen ไนด้วยผมว่าทำกันหนักแหละกว่าจะจัดงานนี้ออกมาได้เนาะแล้วก็ด้วยจำนวนคนทีมงานก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะก็จัดมาสเกลนี้แล้วก็ ผมได้ยินจากพี่เฮนมั้งว่าที่เขาเหมือนเขาประกาศว่าปีที่แล้ว member แบบมีหกแค่หกคน
หกคนหกสีสีละห้าคนแบบไม่เต็มด้วย
เออ เออ ซึ่งมันก็คือสเกลแบบเล็กมากพอตอนนี้มันมัน double up ขึ้นมาเขามองว่าน่าจะไปต่อได้แล้วเราก็มองเหมือนกันว่ามันน่าจะไปต่อได้เหมือนกันในแง่ของในแง่ของสเกลของ
ใช่
คนที่เป็นแฟนคลับที่มาติดตามเนาะก็แค่รอรอลุ้นว่าจะจัดอีกเมื่อไหร่แต่ว่าช่วงนี้ขอพักขา น่องหลังก่อนเพราะว่าไม่ไหวเตะบอลเหนื่อย
ขาแข็งไปหมดตอนเนี้ย <chuckles>
ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปแล้วแบบสนใจอยากมาในครั้งหน้าอะไรเงี้ยฟิตร่างกายสักนิดนึงก็ยังดีมันเป็นกิจกรรมกีฬาสีที่ไม่ใช่ว่าเรามานั่งดูน้องๆ
ไม่ออก
member เล่นกีฬาสีแต่เรานี่แหละลงไปเล่นกับน้องๆใส่กันสุดมากและมีความสุขมากเช่นกัน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกริ่งเดี๋ยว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 น่าจะมีคนบอกให้กดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออแถวๆนี้แหละ
อา
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ
กด
นี่ใจเผลอ Vlog ไปเว้ย
นะครับ
ดูดิปิดคลิปแบบโปร ไป
เรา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 ลุกไปปะเราลุกไปเลยปะเราลุกไปเลย โอ้ย
พิซซ่านะ
พี่องค์พิซซ่านะ ขอบคุณท่านประธานด้วยที่พอชีวิต
เฮ้ย อบอุ่นอ่ะ
ทักทายเจ้าถิ่นพี่
เออ
วันนี้ตอนเจ้าถิ่นเขาต้อนรับอบอุ่น
เออ
มองมากนี่ไอดอลถ้าเห็นข้างนอกเนี่ยเขาก็คิดว่าไม่ใช่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องนี้ด้วยนะ
มีสาระ ชื่อว่าช่อง อาจจะยังไม่บอก
อ๋อ
search ชื่อช่องตามนี้นะ
โอเค
แล้วก็ search ชื่อชื่อพวกหนูตามนี้นะ
ใช่ค่ะ
ด้วยอ่ะทางนี้นะตรงนี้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  อ่าคนตัดต่องงแล้ว
เพื่อนงานสามคนนี้นะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะคะเป็นอะไร
โอ้โห
อะไรนะขอบคุณเป็นออนไลน์ที่มางานของเรา เอาไว้เจอกันงานหน้านะคะ